ค่ะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขฝันของอาจารย์พิษณุโลกนะคะ แม่ของเพิ่นฝันนะคะ ฝันว่าคนตายแล้วมาบอกเลขสามโตวนะคะ หางเดียวนะคะ เพิ่นบอกว่าเลขออกตัวนี้นะคะ ถ้าเลขออกตัวนี้ให้ทำบุญต้นผ้าป่าให้นะคะให้มาสามตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดมาแบบด่วนๆจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ ตามวันออกงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้อาจารย์โทรมานนทิยาลงคลิปอยู่ก็เลยไม่ได้รับสาย
อ๋อ
วันนี้
ตอนตอนนี้ไม่ได้ดูคลิปแล้วมั้ง
ฮะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว อ่า อาจารย์โทรมานี่มีมีเด็ดๆใช่ไหมคะ
ไม่หวยฝันไง
อ่าฝันฝัน วันออกนี่จะให้หวยฝันอย่างเดียวฝันดีไหมคะ
ไอ้เลขที่จะให้หวยฝันเนี่ยคือแม่เขาฝันปกติร้อยพันพันปีแกก็ไม่เคยพูดถึงเลขเขา
อ๋อ แม่ฝัน
แม่แม่ฝัน
ค่ะ แม่
แม่เขาฝันบอกว่าเลขตัวเนี้ยถ้ามันถ้ามันถูกเนี่ยช่วยทำพระป่าให้เขาด้วยเขาบอกงั้นนะ
ทำผ้าป่าให้ใครคะ
ให้คนที่บอกเขาบอกแม่นะแม่เขาบอกอย่างนั้นเขาบอกกับแม่
อ๋อ อ่าคนที่ตายคนคนที่มาบอกนี่ตายแล้วใช่ไหมคะ
ก็น่าจะตายแล้วเนาะเพราะเราฝันเขาบอกอย่างนั้น
อืมถ้า
เขาบอกว่าถ้าถ้าถูกว่าทำพระป่าให้เขาด้วยเขาบอกงี้
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้เลขเรียง
กับเลขเรียงหางเดียว
หนึ่งสองสาม
ก็คิดถึง เอฟ ซี
ค่ะ
อันนี้อันอันอันนี้ลงคลิปไหมเนี่ย
ลงค่ะตั้งกล้องแล้ว แล้ว
คิดว่าถ้าถ้าลงไม่ทันก็จะบอกส่วนตัวเฉย
ก็ลงอ่ะ ก็ตัดคลิปเสร็จก็ปล่อยลงเลย ยังไงก็ลงให้ก่อนเที่ยงลง อาจจะเป็นลงเป็นคลิปสุดท้ายอ่ะ
ๆอ๋อ
เพราะว่าถ้าหลังเที่ยงแล้วนนทิยาไม่ค่อยลง
ใช่ใช่มันจะไม่ทัน
วันหวยออกลงแค่เที่ยง
ก็ไม่คิดว่าจะทันเนาะ
ค่ะ เขาบอกว่าหนึ่งสองสาม เขาบอกว่าบนหรือล่างคะอาจารย์ คนที่บอก
เขาก็ไม่ได้บอกว่าบนหรือล่างแต่ก็ให้สามตัวแบบนี้เลยอ่ะ
อืม โอ้ยทำ
ถ้าถ้าตัดเราก็ตัดได้ถ้าเราตัดนะ
ตัดก็จะเป็น หนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็สองสามใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ส่วนตัวอาจารย์อาจารย์ชอบตัวไหน
ที่ผมซื้อผมก็มั่นใจ ห้าสิบห้าสิบอะ เราไม่อยากเอาเปอร์เซ็นต์เยอะ <laughs> ก็ที่ให้คุณไปนั่นแหละแปดหกสาม
ค่ะ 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 แปดหกสาม
แล้วก็เลขฝันเนี่ยซื้อก็ซื้อมี ที่จดเข้าไว้เนี่ยแต่ก็ซื้อไปบ้างแล้วที่จดเข้าไว้นี่ มีแปดหกสามแล้วก็มีสองเก้าสี่ แล้วก็หนึ่งสองสาม
อ๋อ มีแค่นี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับมีแค่นี้ครับ
อ้าว สรุป แนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกตามวันออกงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเป็นเลขความฝันฝันของแม่แม่ฝันคนที่มาบอกนี้ อาจจะอาจจะตายแล้วเนาะ อยากให้ถ้าถูกถ้าเลขออกหนึ่งสองสามนี่ให้ทำผ้าป่าให้หรือทำบุญให้
ครับ
ให้มาหางเดียวคือหนึ่งสองสามให้ทางช่องเราเป็นสะพานบุญให้เลขสองตัวตัดให้แล้วหนึ่งสองหนึ่งสามแล้วก็สองสามสำหรับแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกตามวันออกนี่คือยืนยันแปดหกสาม สองเก้าสี่แล้วก็หนึ่งสองสามตรงกันไหมคะอาจารย์
ต้องครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพอไม่เป็นน้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะตามวันออกนะคะเป็นเลขความฝันฝันของแม่เพิ่นนะคะ แม่เพิ่นบ่เคยฝันนะคะร้อยปี เพิ่นบอกว่าร้อยวันพันปีบ่เคยฝันอยู่ๆก็มาฝันสามตัวหางเดียวก็เลยอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี คนที่มาบอกเพิ่นอาจจะตายแล้วนะคะเพิ่นมาบอกว่าถ้าเลขออกตัวนี้นะคะให้เฮ็ดให้ทำบุญผ้าป่าให้นะคะ ทำทำต้นผ้าป่าให้ก็คือหนึ่งสองสามนะคะที่เพิ่นมาบอกหางเดียวที่แม่อาจารย์คนพิษณุโลกฝันนะคะหนึ่งสองสามหางเดียวให้ทำผ้าป่าให้ นะคะนนทิยาตัดให้หนึ่งสองหนึ่งสามสองสามนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์พิษณุโลกเพิ่นยืนยันว่าเพิ่นซื้อนะคะจะมีแปดหกสาม สองเก้าสี่แล้วก็หนึ่งสองสามนะคะมีซ้ำนี่นะคะโค้งสุดท้ายแล้วตามวันออกนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ